เจ๊จิ๋มรู้ว่าจะมาถ่ายเลยไปแต่งหน้ามาใหม่ไง
ใช่
บาร์ก็ทาทุกวันมึง
อ๋อ เนี่ยมาแล้วนะคะคุณผู้ชมนี่คือ
กำลังไหว้เจ้าที่ขอให้ขายดีขายดี
เจ๊ จิ๋มเจ๊จิ๋ม อ่าดูกุ้งเข้ามาดูกุ้งก่อน
อืม
นี่ชอบมากคือกระเทียมจะรู้ว่ากระเทียมต้องอร่อยแน่ๆนะคะ
แย่งกันกินกระเทียมอ่ะ ไม่แย่งกินกุ้ง
อร่อยมากซอยคืออย่างนี้ มันกุ้งที่ใส่เป็นมันกุ้งแบบมันหัวกุ้งแล้วเหมือนใส่มาทั้งแม่แม่น้ำอ่ะ
เออโคตรมันอ่ะ
เยอะมาก
บอกคำเดียวว่าถ้าใครแพ้มันกุ้งอย่าเฉียดมาร้านนี้นะ ถึงตายนะต้องมาพร้อมรถโรงพยาบาลนะ มันจุกมาก
ปวดหัว อันนี้คืออะไรอะไร
อันนี้กุ้งกุ้งลอยมาค่ะ
โอ้ยดูดิเห็นไหมกุ้ง นี่อย่างนี้
กุ้งลอยมาค่ะ
แต่ร้านนู้นเหมือนตัวใหญ่กว่านะ
สุดยอด
ตัวใหญ่กว่าใช่ไหมอ๋อเมื่อกี้ไม่เมื่อกี้ไปแย่งมากับเขาค่ะ
<laughs>
เออ มันก็เขียนนะ กูว่าได้กินครั้งเดียวแหละวันเนี้ย
สำหรับคนที่เข้ามาใหม่อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ไปกับช่องเม่ามอยนะคะ สำหรับคนที่ดูหลายคลิปและยังไม่กด Subscribe ใจร้ายอ่ะ สวัสดีค่ะคุณผู้ชมยินดีต้อนรับเข้าสู่เม่ามอย Channel แล้วทริงคุณผู้ชมค่ะวันนี้เราอยู่กันที่ลานรับฝากรถของกรุงเทพมหานครที่บางลำพูนะคะก็สามารถมาจอดได้มาอยู่ในซอยไกรศรี
เออ เออ ครับผม
เลี้ยวมาจากถนนสิบสามห้างอ่ะตรงแบบตรงข้ามวัดบวร
อืม อ่า
ฝั่งที่ติดกับบางลำพูอะนะคะคุณผู้ชมก็จะมาทำตามคำเรียกร้อง
เออ ใช่
คือในคลิปตะลุยกินข้าวสารน่ะเรามาจบกันที่ร้านตามสั่งร้านหนึ่งเป็นร้านที่แบบขายต้มยำกุ้ง
อ่า อืม
แล้วโอ้โหอาหารมันน่ากินมากแล้วรสชาติดีมากจนแบบเราคิดว่าเราน่าจะมาถ่ายเป็นคลิปเต็มเลย
เจ๊จิ๋ม เจ๊จิ๋ม
เออติ๋มร้อยปะล่ะ
ติ๋ม พูดเองนะ
เออ
มอสจิ๋มหรือติ๋ม
เดี๋ยวรู้เดี๋ยวดูมึงดูเลยนะ
<laughs> เออ เออ
กูว่าติ๋ม
นี่พอแบบมีความไฮโซในเรื่องของกระเป๋าก็จะข่มกันเรื่องเงินเหรอ
คุณผู้ชมขาคืออย่างนี้นะคะอันนี้อยากจะบอกนิดนึงว่าใครที่ติดตามช่องข้าวเม่ามาก็จะรู้ว่าข้าวเม่าอ่ะไม่เคยไม่เคยนะใช้กระเป๋าของหลุยส์วิกตองเลย
ครับผม เออ ครับผม
ไม่มี แอล วี เลยสักใบเพราะว่าส่วนตัวเป็นคนไม่ค่อยแบบไม่ได้ชอบหลุยมากเท่าไหร่แต่ว่ามันจะมีอยู่บางรุ่นที่ข้าวเม่าชอบมากอินเป็นพิเศษอันนี้เป็นหนึ่งในนั้นเป็นแบบชาวพอลเป็นแบบเป็นปฏิทิที่เขาย่อส่วนกระเป๋าเดินทางของหลุยส์วิกตองพวกหีบต่างๆอันนี้มันเป็นหีบทรงกลมที่เขาย่อส่วนมาเป็นกระเป๋าที่เขาชอบมากมานานแล้วแต่ว่าด้วยราคาคุณผู้ชมอันนี้ออกช็อปประมาณแสนแปด
เออ ครับ อืม ครับผม เออ อืม อืม
เราก็รู้สึกว่าหลุยอะซื้อหลุยแบบใบเล็กอะราคาเท่าแบบ Chanel Boy อะ
เออ
มันก็แบบโอ้โหแพงมากไม่
กระเป๋ามันก็คือกระเป๋าอ่ะ
เราไม่เคยคิดจะซื้อเลยวันวาเลนไทน์คุณผู้ชมตื่นเช้าเขามาเปิดห้องออกมา
อืม อืม
เขามาเจอกล่องหลุยส์วิกตองวางอยู่หน้าห้องเขามาเปิดกล่องใบนั้นแล้วเขามาเจอกระเป๋าใบนี้
อืม น้ำตาไหล
บอกเลยว่าเขามาน้ำตาไหลเขามาแบบแล้วคนที่เขารู้ว่าเขามาอยากได้อะมีคนเดียวคือพี่แมว คือแบบเอาจริงๆนะน้ำตาไหลเชื่อไหมคุณผู้ชมพอออกไปไปออกไปกอดพี่นะเราออกไปกอดพี่แล้วแบบขอบคุณพี่น้ำตาไหลมากกว่าเดิมอีกสรุปซื้อมาให้เด็ก คุณผู้ชมเอาจริงๆคือตอนแรกน้ำตามันแค่คลอคลออยู่อย่างนี้พอกอดพี่ปุ๊บกูซื้อมาให้เด็กน้ำตาไหลพรากพรากพรากอย่างนี้เลย
ซึ้งเพราะว่าเราไม่ชอบอยู่แล้วกระเป๋ารุ่นนี้ไง
ใช่ไงใช่
อ่า
ก็เลยแบบวันนี้ก็เลยขโมยมาถือวันหนึ่งถือว่า อ่ะเราก็ถือว่าได้ใช้วันหนึ่งคุณผู้ชม
ได้ใช้ก่อนด้วย
สวยมากคือมันย่อส่วนมา
จะไอ้บ้า
มันย่อส่วนมาจากกระเป๋าที่เป็นแบบเป็นหีบกลมกระเป๋าเดินทางคุณผู้ชมนี่
หิว ไปกินต้มยำกุ้ง
น่ารักมากนี่เปิดตรงนี้ใช่ไหม
เร็ว
แล้วเปิดออกมาเปิดออกมาอย่างนี้นะคือเป็นแม่เหล็กเป็นแม่เหล็กข้างในก็จะเป็นแบบเป็นบุด้วยหนังทั้งหมดเลยแล้วก็จะมีช่องเล็กๆสวยมากเอาดีๆต้มยำกุ้งเจ๊ติ๋ม
เฮ้ยมีตังค์ด้วยวันนี้ ตายแล้ว เออ เด็ดขนาดไหน
อ่ะสรุปติ๋มไงมึงอ่ะเอามาร้อยนึงเลย
จิ๋มจิ๋ม
เดี๋ยวเราดูนะคะใครผิดกดไลค์กด subscribe ก่อนเลยคุณผู้ชมแล้วเดี๋ยวเราไปดูกันว่าใครมันเป็นคนผิด
เออไปเอาไปเก็บ
แต่ว่าใบนี้นะคะถ้าใครถ้าใครมีเป็น
แล้วก็ใช้อันนี้
used นะอยากจะปล่อยหรือว่าเจอที่ร้านแบรนด์เนมมือสองที่ไหนบอกเขามาเลยเขารับทั้งสองไซส์มันจะอันนี้เป็นไซส์ petite แล้วมันจะมีไซส์เป็นมินิอีกอันหนึ่งรับทั้งสองอันเลยใครมีนะคะสามารถที่จะ inbox มาหรือว่าจะ direct message มาทาง Instagram ก็ได้นะคะ
นี่หน้าตามึงไม่มีปัญญาซื้อหรอกนี่
อยู่ที่ร้านแล้วนะคะคุณผู้ชมคนเยอะมากขนาดฝนตกนะจะบอกว่าคราวที่แล้วกินต้มยำกุ้งอร่อยมาก
ครับผม อืม
วันนี้ก็ต้องกินดีๆต้มยำกุ้งคือมันกุ้งแบบมหัศจรรย์อ่ะอัศจรรย์กับมันกุ้งมากผัดหอยลายโต๊ะนู้นกินอร่อยมากดูน่ากินแล้วพี่เขาดูยุบยับยุบยับกินกัน
อ่าอร่อย ใช่เราต้องกินตามเขา
นะคุณผู้ชม เรากินกุ้งทอดกระเทียมต้องมาน่ากินมาก
ต้มยำกุ้งต้องมา
ผัดผักบุ้งหมูกรอบ
ผัดหอยลาย
เขาบอกว่ายำก็เด็ดเดี๋ยวเราลองดูว่าเอาอะไรมาบ้างเดี๋ยวจะสั่งมาสักแบบสามสิบสี่สิบอย่างพอให้เป็นตัวอย่างฮะ
ห้าสิบหกสิบไปเลย ห้าสิบหกสิบไปเลย
อ๋อคนรวยอลังการมาก
เพราะว่าวันนี้ถูกแล้วแม่เจ๊จิ๋มไงบอกแล้วได้ละร้อยหนึ่ง
อ่าโอเคพี่แมวได้ร้อยหนึ่งแล้วนะคุณผู้ชมแต่ว่ากระเป๋าอ่ะยังบ่นอยู่อัพใครนะคะที่มีพิกัดอาจจะแบบอยากจะปล่อยเองหรือว่ามีพิกัดร้านมือสองที่ปล่อยทั้งรุ่น
เออ
petite แล้วก็รุ่นมินินะคะ direct message มานะคะเข้ามารับทั้งคู่อะไร
เอางี้ อยากได้มึงเอาไปเถอะมึงพูดขนาดนี้แล้ว
คุณผู้ชมอันนี้เรามีหลักฐานแล้วนะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันว่าต้มยำกุ้งบางลำพูแม่จิ๋มเจ้าเก่าเจ้าแรกแต่มีสองสาขาเนี่ยนะ
เออเลยขนาดไหน
จะอร่อยขนาดนี้นี่เล่านิดนึงก่อนว่าร้านเนี้ยเปิดมานานมากแล้วประมาณสัก สี่ร้อยกว่าปี
เออ
คือเปิดมาก่อนที่จะมีกรุงรัตนโกสินทร์น่ะ
เออ
สมัยพระเจ้าตากมาตั้งกรุงธนบุรีบรรพบุรุษของเจ๊จิ๋มเขาก็มาขายต้มยำกุ้งอยู่ที่นี่แล้ว
สอง
ใช่
เฮ้ยมึงคนแถวนี้เหรอเนี่ย
วันนี้ไม่เห็นเจ๊จิ๋มแต่เห็นลูกชายผัดอยู่นะคะคุณผู้ชมคราวที่แล้วลูกชายไม่อยู่เจ๊จิ๋มด่าด่าลูกชายเยอะมากยำอะไรอร่อยคะเจ๊เอายำหอยแครงน่ากินมากยำหอยแครง
สั่งเลยไหม โอเค พอแล้วพอแล้ว
อะไรบอกเอาสี่สิบอย่างเอาปลากระพงราดพริก
พอก่อน
ทำไม
วู่วาม
อ๋อเหรอ
พอแล้ว พอแล้ว พอก่อน
ฮะ
พอก่อนเดี๋ยวไม่พอค่อยสั่งเพิ่ม
คุณผู้ชมจะบอกว่าเมนูอ่ะไม่ได้เยอะมากนะ
อืม
มีเนี่ยหนึ่งสองสามสี่ห้าหนึ่งสองสามสี่ห้ามียี่สิบห้าอย่าง
อืม
แปลว่าคัดมาแล้วเด็ดๆคือเขาบอกว่าเป็นร้านตามสั่งที่ดังที่สุดในบางลำพู
อืม อ่า
เพราะว่าปกติเขาจะใช้โทรโข่งอ่ะคอยพูดอยู่อ๋อไม่ใช่
ไม่ใช่ คือเขามีชื่อเสียงมานานแล้วเรื่องอาหารการกิน
อ่าอ๋อโอเค
อ่า
อ่ะวันนี้ถือว่าพี่แมวได้หนึ่งร้อยบาทนะคะเดี๋ยวเรามาดูว่านอกจากต้มยำกุ้งที่เขาที่แล้วมันเด็ดมาก
ไอ้หนึ่งร้อยบาทอ่ะมันมัน
ยังไง
มันไม่เท่าไหร่หรอกเรื่องเงินน่ะ
แต่กระเป๋าที่พี่จะให้เราอ๋อ
ไม่ใช่ ไม่ใช่ แต่เรื่องศักดิ์ศรีอะคุณผู้ชมมันชัดเจน
บอกเลยนะมันไม่ยอมซื้อใบนี้ให้เดี๋ยวคลิปหน้าคุณผู้ชมเจอใบที่เขามาซื้อใบที่เขามาเอารถไปรีไฟแนนซ์นะเอาบ้านไปจำนองใหม่เพื่อที่จะซื้อใบนั้นเดี๋ยวเราดูกันคลิปหน้าบอกเลยเจ๊จิ๋มรู้ว่าจะมาถ่ายเลยไปแต่งหน้ามาใหม่ไง
เออ
ใช่
บ้าเขาทาทุกวันมึง
อ๋อ เนี่ยมาแล้วนะคะคุณผู้ชมนี่คือ
กำลังไหว้เจ้าที่ขอให้ขายดีขายด
เจ๊จิ๋มีเจ๊จิ๋มวันนั้นยังด่าลูกอยู่เลยนี่วันนี้ลูกผัดข้าวอยู่เห็นไหมเนี่ย
เอ้ยใช่ไม่ได้ด่าชมลูกค่ะ
เนี่ย ฮะ
ชมลูกชาย ชมลูกซีว่าหล่อมาก
อ๋อ
เออเนี่ยวันนั้นยังยืนด่าลูกอยู่เลย
นี่ไปดูเต็งหนึ่งเลยนะของซีสี่วัดอ่ะ นี่สุเมธเขาออกนะเขาชื่อซี
หรอ
ซีสี่วัดเขายังแซวเลยนะว่าคนชื่อซีอะหล่อมาก
ลูกหล่อขนาดนี้ด่าลูกได้ยังไงเนี่ยรอบดีลูกดีนะหนู
หล่อค่ะ ใช่ใช่ไหม
จริงๆเจ๊เปิดร้านเงียบๆอย่างนี้ไม่ได้นะ เจ๊ทาแป้งเงี้ยต้องแบบน้อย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 
ไม่ได้ ก็ no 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 แล้วหน้าเจ๊นี่สวยในซอยเจ๊สวยที่สุดนะคะ
น้อยน้อยน้อย
อย่าไปบอกใครนะว่าเจ๊สวยที่สุดค่ะขอบคุณค่ะ
โอเคค่ะโอเครู้เรื่อง อ่ะคุณผู้ชมขาอาหารมาครบแล้วนะคะคอนเซปต์เดิมคือคนแดกก่อนนะมันจะต้องเป็นคนกินก่อนคุณผู้ชมแล้วเชื่อไหมว่าก่อนหน้านี้เราไปกินน่ะเขามากับพี่เขาไปกินเป็ดปักกิ่งกันมาแบบสองคนแล้วเยอะมาก
อืม
แล้วก็อิ่มมาก
อืม
เนี่ยที่มันกินเนี่ยอันเนี้ยไม่ใช่หิวแล้วเป็นสันดานค่ะนะคะที่มันต้องกินก่อน
คือไม่ดู
หนึ่งสองสามสี่ห้าหกอย่างนะคะคุณผู้ชมวันนี้จุกๆเนี่ยก็กินคินดูก่อนค่ะหนึ่งเม็ดเป็น
พูดไปนะ
KinduPlus ด้วยนะคะหนึ่งเม็ดก่อนอาหารก็บล็อกแป้งบล็อกไขมันเพิ่มอัตราการเผาผลาญแล้วก็มีการปรับสมดุลลำไส้อย่างเป็นธรรมชาตินะคะทำให้เราขับถ่ายอย่างเป็นธรรมชาติขับไขมันที่สะสมบริเวณผนังลำไส้พุงยุบเอวคอดนะคะและที่สำคัญมีคุมหิวระหว่างมื้อด้วยทำให้เราไม่กินจุกจิกนะคะคุณผู้ชมแล้วก็มีการปรับสมดุลโซเดียมด้วยนะคะทำให้เราไม่บวมเกลือเวลากินแบบยำส้มตำหมูกระทะหรืออาหารใดๆก็ตามที่มันใส่แบบผงชูรสใส่น้ำปลาใส่อะไรอย่างนี้นะคะคุณผู้ชมแล้วก็เพิ่มทุกอย่างมานะคะ สิบห้าแคปซูลหนึ่งกล่องสิบห้าแคปซูลราคาเดิมไม่เพิ่มเลยสี่ร้อยเก้าสิบบาทนะคะตอนนี้ใกล้หมดแล้วก็สั่งดูไม่งั้นอาจตอนนี้หมดหรือยังไม่มั่นใจนะลองดูนะคะที่รีบพูดขนาดนี้ไม่ใช่อะไรมันกินมันแย่งกินนะคุณผู้ชมสั่งตรงนี้นะคะ ไลน์ แอดอ่ะใครไม่เชื่อว่าแบบมันช่วยได้จริงอ่ะจะ insert รูปตอนเข้ามาอ้วนให้แล้ว หลังจากมีคินดูเข้ามาก็ยังถ่ายคลิปแบบ จุกๆมาตลอดกินเยอะมาตลอดนี่ก่อนมาถ่ายคลิปก็กินเป็ดปักกิ่งกันไปหนึ่งตัวนะคะสองคนนะคะ
อืม
อ่าดูกุ้งเข้ามาดูกุ้งก่อน
อืม
นี่ชอบมากคือกระเทียมจะรู้ว่ากระเทียมต้องอร่อยแน่ๆนะคะ
แย่งกันกินกระเทียมอ่ะ ไม่แย่งกินกุ้ง
เนี่ยเขามาชอบ
ครับกินหัวป่ะ
ได้ครับ
หัวอร่อย เอาเนื้อมาให้พี่นะ
เห็นไหมบอกแล้วเป็นสันดาน เพราะว่าเนี่ยอย่างวันเนี้ยถ่ายพรุ่งนี้ก็อาจจะไม่ได้ถ่ายเพราะว่ามันก็ต้องรีบเอากระเป๋าว่าขับรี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 ไปให้เด็กมันไงคุณผู้ชม
ไอ้บ้า ไม่ได้ไปไหนอยู่ทุกวัน ตอนที่เราถ่ายในพรุ่งนี้เป็นวันพระนะคุณผู้ชม
แล้วไง
รู้จักค่ะ พรุ่งนี้ก็จะไปทำบุญตอนเช้า
ที่ชลบุรี
อืม วัดพระศรี
อร่อยมาก อร่อยมากนี่ไม่ได้ discredit นะ เขามีร้านต้มยำติดกันสองร้านเหมือนกันเลย ร้านเนี้ยมีโต๊ะแค่สี่โต๊ะ
อืม
เต็มแน่นเลยร้านข้างๆมีประมาณสิบโต๊ะ และมีคนนั่งโต๊ะหนึ่ง
แต่ยังไม่มีลูกค้าประจำมาเท่านี้ มันบอกงี้
ใช่
อ่ะ อันนี้จะมีลูกค้าประจำเยอะมากกว่า
แต่เขาก็ดูพูดบัฟกันไปบัฟกันมาอยู่
ไม่หรอก อืม อืม คนหน่อย
แล้วผมก็พูดอยู่ว่า อย่าเดินผิดร้านนะคะเดินผิดร้านนี่ไปเดินจูงกลับมาร้านนี้เลยนะคะ
คุณผู้ชม
อร่อยมาก
อืม ต้มยำนะคุณผู้ชม มันเป็น อ่า มะพร้าวอ่อนนะ
อืม
ยอดมะพร้าวอ่อน
พอยคืออย่างนี้ มันกุ้งที่ใส่เป็นมันกุ้งแบบมันหัวกุ้งแล้วเหมือนใส่มาทั้งแม่แม่น้ำอ่ะ
เออโคตรมันอ่ะ
เยอะมาก ไม่รู้เขาไปเอามันอย่างนี้มาจากไหน
นี่ บอกคำเดียวว่าถ้าใครแพ้มันกุ้งอย่าเฉียดมาร้านนี้นะ ถึงตายนะต้องมาพร้อมรถโรงพยาบาลนะ มันจุกมาก
ร้านเนี้ย เป็นร้านที่พอกินต้มยำคำแรกอ่ะ
อืม
เขานึกในใจเลยว่าร้านนี้ต้องหยุดถ่าย
อืม
แล้วมาถ่ายเป็น full review
มันได้เลย
เพราะมันแบบมันเออ แต่กุ้งเราเยอะเนี่ยเรามีทั้งกุ้งกระเทียมแล้วก็ต้มยำกุ้ง
เยอะ มันต้องกินทั้ง
กุ้งนี้เขาใช้กุ้งอย่างดีนะคุณผู้ชมรอบที่แล้วโลละสี่ร้อยเจ็ดสิบ
อืม
เพราะว่าอะไรรู้ไหมเพราะว่าถ้ากุ้งแพงเจ๊จิ๋มจะยืนบ่นอยู่ตลอดเวลาแม่งเอ้ยแพงอะไรอย่างเงี้ยคราวที่แล้วนะเขาว่าจำได้
เพราะว่า ไม่ได้บ่น เขาอยากบอกว่าเขาใช้วัตถุดิบมีคุณภาพ
เออนะ
อืม
แม่งเปิดไปตลาดช้าหน่อยเดียวกุ้งแม่งขึ้นเป็นร้อยเลยเจ๊จิ๋มคราวที่แล้ว
เนาะ อืม นี่คุณผู้ชม ไฮไลท์นะ บอกเลย
อร่อยจริงอร่อยมาก
กระเทียม
อยากเอาอะไรครับอะไร
อืม
คิดอยู่เลือกไม่ถูกเลย
เอาต้มยำแบบต้มยำ อีกอันที่เขามารู้สึกว่าต้องเลิศ ยำหอยแครงแกะมาแล้วด้วยคุณผู้ชมเนี่ยก็จะมีหอมแขกนะมีผักชีฝรั่ง
อืม
มีตะไคร้ก็เป็น feel traditional ของยำหอยแครง
อืม
เดี๋ยวดูว่ารสชาติเป็นไง
ทานข้าวนั่งได้จ้า ต้มยำมันกุ้งอร่อยนะคะ
เปรี้ยวนำเค็มกับหวานตามมาพอๆกัน ใครไม่ชอบกินหวานนี่กำลังดี อร่อยมาก
ไหนชิมเนี่ย
แล้ว หอยแครงอ่ะเห็นอย่างเงี้ยลวกมากำลังดีคุณผู้ชม ไม่แข็งอร่อยมาก
อืมสามรส
เปรี้ยวเปรี้ยวเหรอ
<laughs> ใจเย
อ๋อ
็นๆอืม <clears throat> อร่อย รสชาติยำแบบเหมือนโบราณอ่ะ
อืม
อืม
อย่าลืมนะฮะ
คนโบราณโบราณจะทำเงี้ย
ฮัลโหลพี่เหนียง
ชอพอนะหรือวิตตองนะ
<laughs> ไอ้บ้า
อะไร
นี่คุณผู้ชม ตักแค่น้ำกับมันกุ้งนี่มันก็ฟินแล้วอ่ะเนี่ย
ใช่
ขายดีเพราะหล่อเหนียง
คราวที่แล้วอะ
อืม
เหนียงหล่อนะ
คราวที่แล้วกุ้งหมดนะ
อืม
เหลือแต่ปลาหมึกอะทำเป็นต้มยำอะแล้วใส่มันกุ้งยังฟินเลยอะ
อืม อืม
นี่เป็นผัดไม้กวาดเอ้ยผัดดอก
อืม
ดอกหอม อืมกรอบกรอบมาก และที่สำคัญเขามีน้ำใจ สั่งกุ้งผัดกระเทียมอ่ะแถมปลาหมึกมาให้ลองชิม อยากให้รู้ว่าปลาหมึกอร่อยไหมดูดิ แถมปลาหมึกมาให้ด้วยทำไม
ไม่ใช่ มันอยู่ในท้องกุ้งเมื่อกี้แกะมา
อ๋อ
อืม
มันถูกกุ้งกินเข้าไป
ใช่
อ๋อ อืมเป็นปลาหมึกก็อร่อย มานี้ค่ะคุณผู้ชม ปลาราดพริก คือที่สั่งไม่ใช่อะไรพอเขามาเห็นรูปแล้วอะ มันเป็นปลาราดพริกที่นี่ ใส่หอมแขก ซึ่งจริงๆแล้วปลาราดพริกมันไม่ใส่ใช่ไหม มันจะมีร้านหนึ่งที่เขามาชอบกินมากเป็นปลาราดพริกแบบนี้แล้วใส่หอมแขก คือร้านที่เราชอบกินกันคือจันทนา
จันทนา
จะอยู่แถวเม่งจ่ายพอเห็นรูปก็เลยสั่งมากินเพราะคิดว่าต้องอร่อยเนี่ยคุณผู้ชมมาชิมกันหน่อยปลาราดพริกนะฮะ อืม
นะ
อร่อยมากรสชาติไม่เหมือนกันนะแต่ว่าอันนี้อร่อยมาก
นับลอง
ออกเปรี้ยวหวาน แต่น้ำไม่ข้นเกินไป
มาลองเลย อืม <coughs> โอ้เผ็ดนะ คุณผู้ชมดูกุ้งกระเทียมเนี่ย เหลือแค่นี้นะซึ่งเราจะไม่กิน เราจะเอาไว้ให้อาติชิมบ้าง ให้มอสได้กินบ้าง
ทำไมตัดสินใจแทนคนอื่นพูดแทนคนอื่นไปงั้นนะ
ให้มอสได้กินบ้างสิ
ก็บอกว่าซึ่งผมจะไม่กิน
อืม
อย่าใช้คำว่าเราเลย พูด
เราไม่กินกุ้งเราจะกินแต่กระเทียมไม่หมดแล้วก็พอ อืม นี่ไม่ได้กินกุ้งในต้มยำเลยเนี่ย
สี่
อืม มันเข้ากันมากคุณผู้ชมน้ำข้นๆกับยอดมะพร้าวเนี่ย อืม
ร้านนี้นะคะบอกเลยน่าโดนมากน่ามาโดนจริงๆ
อืมที่สำคัญนะคุณผู้ชมเวลาคุณผู้ชมไปทานอาหารเนี่ยในย่านที่มันเป็นแบบ เขาเรียกอะไรย่านธุรกิจอะที่ที่นั่งน้อยๆคนเยอะๆร้านดังๆอะ ส่วนมากอัธยาศัยนะหรือว่าพฤติกรรมต่างๆในร้านเนี่ยเขาจะแบบเขาจะเหวี่ยงๆหน่อยแต่ร้านนี้ไม่
ก็คือพูดกันตรงๆร้านไหนขายดีอ่ะคุณผู้ชมน่าจะเป็นตีนเลยคือทุกร้านเลยร้านไหนไม่เข้าใจเป็นเป็นประเพณีหรือไงกัน
อืม
ร้านไหนนะที่อยู่ตามแบบลาดดำเนินอะไรขายดีๆนะ
เออ
โอ้คนขายนะเป็นตีนเลยอย่าลิไปเล่นมุกนะ
อืม โดนด่านะ
ร้านนี้น่ารัก
น่ารัก น่ารักทางร้านตั้งแต่ครั้งแรกที่มาเอามากินกันแป๊บเดียวแล้วน่ารักมาก
ผัดหอยลายอร่อยมาก
เนาะ
เป็น feel ผัดกะเพราใส่ใบโหระพา ไม่ใส่พริกเผาอร่อยมากหมูกรอบ อือ อะไรไม่ถึงบอกเขานะ อะไรฮะ
นี่นะครับคุณผู้ชม
บอกอะไรไม่ถึงบอก
น้ำนะครับ
เอาข้าวโดน
เพิ่มรสชาติในทุก เมนูของอาหารทุกมื้อของอาหารนะครับ กับน้ำจับเลี้ยงพี่เม่านะครับผม
หรอ เหนียวเลยเหรอ บีบีมึงยังเทสไม่เสร็จเลยนะ
<laughs> บีบงบีบีอะไร หน้ากูดีเพราะครีมบำรุง
โอ้โหมันกุ้งสุด
อืม
ๆต้มยำกุ้งมาต้องสั่งนะคุณผู้ชมไม่สั่งนี่โกรธ
อืม
กุ้งกระเทียมต้องสั่งถ้าไม่สั่งกุ้งเปลี่ยนเป็นปลาหมึกได้
อ่า คุณผู้ชมเห็นตักหอยลายมาเยอะๆอย่าคิดว่าตะกะนะครับผมเพราะว่าหอยบางตัวก็ไม่มีหอยอยู่ข้างในเราก็ต้องตักเผื่อไว้ก่อน หอยลายเครื่องเน้นๆเหมือนกัน อืมอร่อยผัดหอยลายร้านนี้ต้องบอกว่าเขาเป็นผัดหอยลายที่ไม่ได้ใส่นมข้นนะคุณผู้ชม
ไม่ใส่พริกเผาด้วยไม่ใส่นมข้นด้วยเขาผัดเป็นลักษณะของผัดชา
อืม อืม
ก็ใส่โหระพาเดียว
อืม
รสชาติดีแล้วก็หอมใบโหระพามาก
ใช่
หน้าตานะอาจจะไม่ได้แบบโอ้โหฉูดฉาดอะไรขนาดนั้นนะ
อืม
รอบที่แล้วที่เราเขามาสั่งกะเพราเขานะเขามานึกในใจดอกไม่น่ากินเลย
อ่า
พอกินเข้าไปแบบอร่อยแบบงง
อืม
เหมือนกันผัดหอยลายอันเนี้ย
อืม
อืมอร่อยมาก
คือดูหน้าตาแบบ ผัดหอยลายแล้วอะไรเงี้ยแบบธรรมดานะคุณผู้ชมคิดไม่ออกก็แบบหน้าตาเหมือนข้าวเม่าอะครับดูแบบธรรมดา
หน้าตาธรรมดาแต่ถ้าได้ลองกินมันคือแซ่บมาก
แต่พอเปิดพอเปิดออกมาเท่านั้นน่ะหอยลายนะครับผม
นะ เฮ้ยหมายถึงว่าแซ่บนะคะแล้วสด
อ๋อแซ่บ
โอ้โหดูมันกุ้ง
อร่อยมากคุณผู้ชมหอยไปแล้วเมื่อกี้เหลืออะไรไม่ชิม
อุ้ยไหนมึงบอกว่ามึงจะไม่กินกุ้งไง จะให้มอสไง
ไม่กิน เออ นี่กุ้งเยอะแยะคุณผู้ชมจะอยากให้มอสได้ชิมแบบอันนี้บ้างนี่ดูไม่ใช่แค่กุ้งน้ำมันนี่ออกมาเงี้ย นี่
หมดแล้วอันนี้ก็หมดแล้ว
บาง อันนี้ห้าหกตัว
อ๋อเหลืออยู่เหลืออยู่ มันกุ้งกับน้ำก็คือฟินแล้วอะ
อืม อืมกุ้งเขาเด็ดจริงคุณผู้ชมไม่รู้จะพูดยังไงเลย ให้คุณผู้ชมดูคุณภาพกุ้งอีกทีนึง เนื้อแน่นเงี้ย เนี่ย นี่
โอ้โห
ดูมัน เป็นไง เออ อืม สุด
ลืมบอกคุณผู้ชมคือสำหรับคนที่ซื้อคินดูไปอ่ะแล้วกินคินดูใช่ไหม ที่เขามาบอกคุมหิวระหว่างมื้ออ่ะบางทีคุณผู้ชมทานตอนกลางวันแล้วตอนเย็นคุณผู้ชมยังไม่หิวคุณผู้ชมลองแบบมาร้านข้าวก่อน
อืม
แล้วก็กินไปหนึ่งคำ
อืม
หลังจากนั้นเดี๋ยวจะหิวนะคะ
อืม
อันนี้เรื่องจริงนะ
จริงเหรอ
จริงๆเดี๋ยวจะหาว่าแบบอุ้ยกินแล้วไม่อยากอาหารทานข้าวไม่ได้ให้ลองกินแบบแต่ขอขอเป็นของอร่อยนะกินไปก่อนคำนึง
อ่า
หลังจากนั้นฤทธิ์ของคินดูจะหายไปเลย
อืม
เราจะกินได้อย่างอร่อยๆเหมือนเดิม
จะไม่หิวเปิดคลิปเราก็ได้ดูคลิปเรารีวิวอาหารนะครับหลับ มีคนบอกทำไมดูแล้วหลับ
บ่อยมากเลยซึ่งมอก็งงว่าเอ๊ะช่องกินแบบรีวิวอาหารทำไมคนดูก่อนนอนก็เลยลองเปิดดูบ้าง
อืม
ก่อนนอน
ก็สนุกดี
หลับ หลับเหมือนกันเฮ้ยเลิศมันเลิศ
ตั้งชื่อคลิปใหม่ดีไหม
เป็น
รายการขับกล่อมเวอร์ชันหนึ่งตอนไล่ไป
เป็นหลับหลับสบาย
อืม
กับนายแมว
แจ๋วดิครับ
โห ยำหอยแครงดีมาก
อืม
สำหรับเขาเมานะที่แบบ มันว้าวหมดเลยพอมาปลาราดพริกอ่ะอร่อย
อืม
แต่ไม่ว้าว
อืม
ไม่ว้าวคือหมายถึงว่าโอ้โหอย่างอื่นมันแบบไม่ได้หากินที่ไหนไม่ได้อ่ะ
อ่า เพราะปลาร้าพริกเราเจอร้านที่ถูกใจเรามากกว่า
แต่ปลาราดพริกเขามามีร้านที่ อร่อยกว่านี้
อืม
คือจันทนาเหม่งจ่ายใครไปลองเลยนะใครอยากลองปลาราดพริกเขาจะไม่เหมือนร้านอื่น
อืม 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 หอยลายดีเลยคุณผู้ชม รสชาติแบบลงตัวมากเนี่ย หอยลวกมาแบบอย่างที่ข้าวเม่าบอกเลยไม่แข็งนะแล้วก็ไม่ดิบจนเกินไป
ใช่หอยลวกมาดีมาก
อืม เก่งนะลวกหอยได้อย่างเงี้ยนะ
ใช่
ไม่แดงเกินไปไม่สุกเกินไปเนาะ
ไม่แดงแต่ไม่แข็งเลย
อืม
หวานด้วย
อืม ร้านเนี้ยนะคุณผู้ชม ไม่ต้องกลัวว่ามาแล้ว กลางวันจะไม่มีของทานนะครับเพราะว่า
เฮ้ยเดี๋ยวก่อนเปิดกี่โมงปิดกี่โมง
มันมีสองกะใช่ไหมเก้าโมงถึงทุ่มสี่สิบหนึ่งกะ อ่า รอบสองสองทุ่มถึงตีหนึ่งนี่เปิดดึก
อย่าว่าสองทุ่มถึงตีหนึ่งเนี่ยสองทุ่มมาหมดแล้วอ่ะ
ยังยังลงของใหม่ลงของใหม่ สี่ทุ่มหมดห้าทุ่มเก็บ เทศกิจลงใช่ไหมล่ะ เออ <laughs> อ๋อ
อ๋อนี่คือเรากำลังเตรียมรอบใหม่อยู่ใช่ไหม
อืม
อ๋อโอเคอันนี้เรามากินเนี่ยเป็นรอบสุดท้ายของกลางวัน
อ่าโอ้ยนี่กลางคืนจะหมดเร็วนะคุณผู้ชมดูรู้เลยนี่ดูลุงกุ้งนี่สี่ตัวเองกุ้งอ่ะ
เออ
<laughs>
แมวแมวน่ารักนี้ตลอด
ใช่ร้านนี้จะน่ารักงี้
เพราะเวลาไปกินกับพี่แมวไปกินร้านไหนเราจะไปกินแค่ครั้งเดียว อยู่แล้วเป็นปกตินะคะ
เพราะว่าเราจะกินให้อิ่มทีเดียวเลยไม่อยากแล้ว
เขาไม่ต้อนรับแล้ว
อ๋อ
นะคะ บางร้านถึงกับติดป้ายหน้าร้านเลย
เรียนเชิญเม่ามอย
ไอ้แมวออกไปอย่างนี้เลย
แหมกูว่าคุณผู้ชมขำแหละ
อ๋
อืมแต่คือกูโดนด่าไง
อ๋อ บางร้านน่ะเราเห็นเขาติดป้ายนึกว่าเขาขำๆไง
อ่า
เราก็เดินเข้าไปในร้าน
อ่า
ติดไว้ที่โต๊ะอีกมึงยังกล้าเข้ามาอีกเหรอ
รู้ด้วยว่ากูจะนั่งโต๊ะไหน
เออ
ไปกินก๋วยเตี๋ยวไก่นะสั่งน่องอย่างเดียว เจ๊ก็เอามาบอกเอาเจ๊บอกบอกว่าไม่เอาตีนไงมาทำไมอ๋อนี่ไม่ใช่ตีนไก่นี่ตีนเจ๊เอง
เอาตีนไหม อ๋อตีนกูอ๋อ
คลิปนี้ไม่กล้าเหงื่อแตกเลยคุณผู้ชม มีคอมเมนต์บอกว่าเราสามคนกินข้าวเหงื่อแตกเล่นของสูงมาหรือเปล่าเราก็งงกันนะนั่งอยู่สามคนเล่นของสูงเป็นไงวะ
เนื้อถึงอะไรอ่ะ
เธอจะเอาอะไรกับชีวิตฉันอีก บอกฉันผมน่ารำคาญฉันไปตัดผมให้เธอ เออ
เออมีคนบอกผมพี่แมวน่ารำคาญพี่แมวไปตัดผมแล้วนะ
เออ เธอจะเอาอะไรกับฉันอีก นี่มียุให้ฉันเปิดช่องอีกแล้วนะพอฉันเปิดช่องไม่เข้าไปดูนะ ส่งจะทำร้ายเธอ สามสี่วิวฉันอายคนอื่นเขานะ
แล้วข้าวคุณผู้ชมข้าวที่นี่ไม่ใช่ข้าวแบบ เหมือนแบบฟิลบะหมี่จับกังอ่ะ
อืม
ข้าวจานใหญ่มาก อย่างที่บอกนะคะเดี๋ยวเว้นให้อีกสองเทปอติรีวิว
อืม
เดี๋ยวอติน่าจะได้กินเพราะอติดูหิวแต่ว่าอติเดี๋ยวให้เว้นให้สักเทปหนึ่ง
แต่ยังไม่ให้อาติออกกล้องวันนี้
อ่าเดี๋ยวพอเดี๋ยวอติเจอคินดูเข้าไปสักกล่องก่อน
อืม
ไม่รู้คินดูกล่องนึงไหวเปล่าแต่ดูพอได้อยู่ไปนั้นเหรอ
อืม ไปแน่น่ะสิ
บอกเขาแป๊บนึง
รถที่เข้าเรียบร้อยแล้วนะคะ
อืม
รบกวนคุณข้าวเม่ามาเซ็นด้วยค่ะ
ตัดสินใจนานมากคุณผู้ชมนะเพราะว่าเราก็แต่เราเป็นคนที่มีสติคิดเยอะ
ใช่ อ่า
นั้นเราคิดว่าเออกระเป๋าใบนี้เราอยากได้
อ่า
แล้วมันแพงแต่เงินเราไม่พอ
อืม อ่ะ
เราก็เอารถไปรีไฟแนนซ์ซะ เอาบ้านไปจำนอง
ถ้า แน่นอนมีรถหิ้วได้ไหม
ไม่ได้
หนักโถ
มีบ้านหิ้วได้ไหมไม่ได้
ไม่ได้ต้องจ่ายค่าน้ำค่าไฟไหมมีบ้าน
ต้องจ่าย
ภาระ
มีกระเป๋าไม่ต้องจ่ายเลยแล้วเดี๋ยวสุดท้ายอ่ะอาจจะได้นอนกอดกระเป๋าเพราะว่ารถไม่มีบ้านไม่มีแล้ว
อ่า อ่ะ
ตัวเปล่าแล้วเปลือยไม่ต้องมีภาระ
กินร้านนี้ได้เกือบทุกวันเพราะเราอยู่บวรซิตี้
ใช่ เป็นไอ้นี่เหรอ วัด
<laughs>
ช่วงนี้นะคะก็ สมเด็จพระวรรณรัตน์นะคะพระอุปัชฌาย์แล้วก็เอ่อเป็นเจ้าวาดวัดบวรนิเวศวิหารเป็น
ครับผม
ผู้ปฏิบัติหน้าที่เจ้าคณะใหญ่คณะธรรมยุตนะคะก็อาพาธอยู่นะคะตอนนี้ก็พักรักษาตัวอยู่ที่โรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์ตอนนี้ก็คือ ความเห็นคณะแพทย์ก็พอใจกับการรักษาอยู่
ครับผม
คือมีข่าวไม่ดีออกมาบางทีก็เขามารู้สึกว่าฟังแล้วก็แบบ คนปล่อยข่าวก็ไม่รู้ว่ามึงต้องการอะไรอ่ะปล่อยแล้วได้อะไรขึ้นมาหรืออะไรยังไงแต่ว่าก็ไม่เป็นความจริงตอนนี้ก็บอกว่าแบบช่วยกันแบบ
เออ ใช่
เอาใจช่วยแบบพระดีๆ พระเถระผู้ใหญ่ที่แบบว่าปฏิบัติดีปฏิบัติชอบมานะคะ
เออ
ให้แบบว่าหายจากอาการอาพาธด้วย
เออ ตอนนี้วันที่สิบห้ากุมภาพันธ์อาการด
อาการเป็นที่พอใจของคณะแพทย์ที่
ี เป็นที่พอใจ ตรวจรักษา
ทำการรักษานะคะ
อืม
พอเราไปจริงจังแล้วจะกลับมาขำไม่ได้แล้วดังนั้นก็จะบอกว่าใครอยากมากินนะคะ
อืม ครับผม
เจ๊จิ๋ม
อ่ะเจ๊เลยนะ
เจ๊จิ๋มไง ตั้งอยู่ในรถกูสั่งไม่ถือกระเป๋ามากลัวน้ำ
อ๋อโอเค
น้ำฝนกระเซ็น
ดีมาก
นะคะคุณผู้ชมก็ แบ่งเป็นสองกะ กะแรกคือเก้าโมงเช้าถึงสองทุ่ม
แล้วก็กะหรี่นะครับที่นั่งอยู่ทางนี้
กะใช่นะคะก็ห้าร้อยได้แปดร้อยได้แล้วแต่วันทุย กะที่สอง
ครับผม
มอสยิ้มอ่ะแล้วมอสแบบยังไงอยากซื้อบริการเหรอ
เออ ไอ้มอสบอกว่าคือหน้าอย่างนี้ยังกล้าเรียกห้าร้อยอีกเหรอ งานอย่างนี้เจอ
ยังไง
พี่เขาเล่นมุกไง
อ่า
แม่ขำอะไรขนาดนั้นน่ะ
ซีถอดแมสสิลูกถอด
ทำไมเหรอ
อ่า
รู้ว่าพ่อค้าหล่อ
ขำอะไรขนาดนั้นเหรอ
อ่า
ถอดแมส
อะไรขนาดซีสิวัตยังชม
อ่า
ได้ยังชมว่าชื่อซีหล่อทุกคน
อันไหนแม่เอาแม่ลูกแม่ถอดแมสมาออกกล้องซิเร็ว
อ่า
ถอด
ถ้าแม่จะขายขนาดเนี้ย
ขายก็ซีถอดแมส
ไม่ต้องถอดแมสมาเดี๋ยวติดโรคถอดกางเกงแล้วเดินมาเลยครับ
อ่า บ้าเอาอ่ะ
อ่า
ชงอะไรก็ไม่รู้
เออ
บ้าที่สุดเลย
ถอดกางเกงแล้วเดินมา
อืม แหมเวลาลูกอยู่อ่ะชมใหญ่อวยใหญ่ลูกไม่อยู่ด่าอย่างเดียวคุณผู้ชม
อ่า
เอ
เออ
อฟังไม่ไหว เออ
เอาล่ะคุณผู้ชมนอกจากร้านนี้จะอร่อยแล้วนะครับคนที่ร้านนี้ยังคบไม่ได้ด้วย
เก้าโมงถึงสองทุ่มแล้วก็เป็น
เก้าโมงถึงทุ่มครึ่งแล้วก็ทุ่มครึ่งถึงตีหนึ่ง
อ่า นะสองกะนะคะคุณผู้ชม ก็เท่าที่กูฟังอ่ะก็คือเก้าโมงถึงตีหนึ่ง
นั่นแหละ อาหารรสชาติเดียวกันเหมือนกันเพียงแต่เขาเปลี่ยนทีมงานนิดนึง
เพราะว่า เออเพราะถ้าแต่ใครมาช่วงแบบร้านกำลังแบบเปลี่ยนสับอ่ะก็อาจจะแบบไม่ไม่สะดวกในการบริการอาจจะเตรียมของอยู่อะไรอยู่ก็นั่งรอได้นะคะคุณผู้ชมขาส่วนแบบพี่ซีเนี่ยก็คือหล่อมากเป็นลูกนะคะ
มันเหนื่อยอ่า อ่า อ่าอยู่กลางวันอยู่กลางวัน
วัน อยู่กลางวันวันไหนพี่ซีไม่อยู่เดี๋ยวแม่ก็จะด่าพี่ซีให้ฟังอยู่แล้วคุณผู้ชมก็จะรู้สึกเหมือนได้อยู่กับพี่ซีอยู่แล้วนะคะ
เออ เออ ด่าเก่ง
ถอดแมสเป็นเรื่องเลยนะ
อืม
เหนื่อยเหนื่อยมากเลยกับร้านนี้คุณผู้ชม
เออ
เดี๋ยวลูกซีถอดแมสไป
ทีหลังนะคะพี่ซีแบบฉุกเฉินหรืออะไรอย่างเงี้ยอย่าไปยืมเงินเพื่อนมาเอาที่หนู
เออ เออ
แม่เขาจะได้ไม่ต้องมาคอยด่าเราหนูปวดหัว อันนี้คืออะไรอะไร
อันนี้กุ้งกุ้งลอยมาค่ะ
โอ้ยดูดิเห็นไหมกุ้ง นี่อย่างนี้
กุ้งลอยมาค่ะ
แต่ร้านนู้นเหมือนตัวใหญ่กว่านะ
สุดยอด
ตัวใหญ่กว่าใช่ไหมเออเมื่อกี้ไม่เมื่อกี้ไปแย่งมากับเขาค่ะ
<laughs>
เออมันก็เขียนนะ กูว่าได้กินครั้งเดียวแล้ววันเนี้ย ไปเถอะปิดคลิปเถอะ
ค่ะชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กด subscribe นะคะคลิปหน้าเราจะไปทำอะไรให้ฝากติดตามด้วยคลิปไปแล้วค่ะ
อ่ะคลิปหน้า
อย่าลืมนะ อีกอันนับถอยหลังสามเทปเดี๋ยวเจออาติรีวิว
อ่า อ่าคลิปหน้าเราจะไปโดนตีนกันที่ไหนก็ฝากกดไลค์กด subscribe ด้วยนะครับผมครับ
ขอโทษคุณแม่แล้วก็ขอโทษพี่ซีด้วยนะคะไปแล้วค่ะ
ครับผม ขอโทษทุกคนนะครับแต่ถ้าใครมีปัญหาก็บอกได้นะครับผม
<laughs>
เฮ้ย แล้วแต่นะเว้ย ยังไง บางลำพูใครก็ได้ ยังไง รอบเดียวแล้วล่ะเรียกครับ